สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ KG Review นะครับผมวันนี้ก็มีเมาส์จากทางค่าย EGA นะครับมาให้ชมกันวันนี้มี 2 สีก็คือจะเป็นรุ่น EGA Type M7 นะครับก็คือจะมีสีดำแล้วก็สีขาวนะครับก็คือจะมี 2 สีตรงนี้จะเป็นสีดำล้วน แล้วก็ยังมีอย่างเงี้ยเป็นแบบว่า ดำออกด้านหน่อย อันนี้เป็นดำเงาตรงนี้นะครับผมส่วนสีขาวนะฮะ ตัวผิวเนี่ยตรงนี้จะเป็นสีขาวนะครับส่วนด้านข้างเนี้ยที่จับตรงข้อมือตรงนิ้วโป้งเนี่ยตรงนิ้วโป้งจะเป็นสีดำนะครับตรงนี้นี่นะครับสเปคนี่คือ7 คีย์ก็คือมี 7 ปุ่มนั่นเองนะครับสามารถเซตซอฟต์แวร์ได้ก็คือตัวนี้มีซอฟต์แวร์มาให้นั่นเองนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับเซนเซอร์ใช้เป็นของ PMW 3325 นะครับแล้วก็ไฟเนี่ยเป็น LED Lighting Mode DPI เนี่ยปรับได้นะครับผมที่มีค่า basic ให้มาก็คือ600 800 1,200 1,600 2,400 3,600 แล้วก็ 5,000 นะครับแต่สามารถปรับได้สูงสุดถึง 10,000 DPI นะครับก็คือไปตั้งได้ที่ซอฟต์แวร์นั่นเอง แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นสวิตช์ของ Hono นะครับรองรับการคลิกถึง 50 ล้านครั้งนะครับผมแล้วก็เป็น USB 2 นะครับสายยาวประมาณ 1.8 เมตรเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวพาไปดูว่าซอฟต์แวร์ของเขาเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะปรับโหมดไฟได้ด้วยนะครับแล้วก็สามารถตั้งค่าเพิ่มเติมได้อีกมากมายเลยนะฮะนะครับด้านท้ายครับด้านท้ายเมาส์ก็จะมีไฟอย่างนี้ตรงนี้ไฟเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้นะเปลี่ยนโหมดได้เหมือนตัวนู้นนะครับนี่ ก็คือด้านข้างจะเป็นแบบว่าที่จับนี้จะเป็นแบบว่าด้านนะครับอันนี้เป็นแบบมันวาวก็คือเป็นเงานั่นเองก็คือจะเป็นรอยนิ้วมือได้นะครับ นี่ด้านข้าง ด้านบนนี่แผงเมาส์ก็แยกออกมาเป็นอย่างนี้นะไม่ได้เป็นชุดเดียวกันแบบรุ่นอื่นๆนะนี่ว่าจะแยกออกมาจากตัว body นะครับ นี้ด้านขวานะครับด้านล่าง 5 4 3 อันนี้ก็ด้านล่างนะครับใต้เมาส์ก็จะมีลายเป็นลวดลายนะแล้วก็เขียนว่า M7 นะครับนี่ดูโอ้สวยงาม อันนี้ก็เป็นสีดำนะครับนี่มีไฟสวยงามเนาะต่อไปดูสีขาวกันบ้างนะครับนี่นะครับอันนี้เป็นสีขาวส่วนไฟเนี่ยอันนี้แอดลองไปตั้งเป็นโหมดแบบว่าเหมือน เรียกอะไรนะโยโย่เหรอไฟแบบโหมดโยโย่อะไรนี่แหละในชื่อโหมดเขามีอยู่นะครับเดี๋ยวไปตั้งให้ดูในซอฟต์แวร์นะแต่อันนี้คือตั้งมาให้เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับเหมือนตัวนี้จะมีโปรไฟล์ สามารถเซฟ ว่าเราเคยตั้งค่าอะไรไว้ด้วยนะครับก็คือเหมือนว่าอันเนี้ย เคยเซตในคอมว่าเป็นค่านี้นะแล้วอันนี้มาต่อกับมือถือไฟก็ยังเป็นค่าที่เธอตั้งไว้อยู่นะไม่รีเซ็ตใหม่นั่นเองเนาะ นี่อันนี้สีขาวนะด้านข้างเป็นสีดำ นี่ด้านใต้ก็เป็นอย่างนี้สีขาวแล้วก็มีสีดำลายเหมือนกันเลยนะครับนี่ ด้านหน้าด้านท้าย สวยงามนะสีขาวใช้ได้เลยขาวมันเป็นขาวดำมันไม่ใช่ขาวล้วนนะครับเป็นขาวดำนั่นเองเนาะไปดูซอฟต์แวร์กันดีกว่าครับ นะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าซอฟต์แวร์ของเขานะครับผมก็สามารถโหลดได้ที่เว็บ EGA เลยนะครับจะมี ซอฟต์แวร์อยู่แล้วก็เลือกรุ่นของเมาส์ของเรานะครับผมว่าเป็นรุ่นอะไรนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นตั้งนะครับผมเป็นแบบว่า set key ที่เมาส์นะว่าจะให้แบบเมาส์1อะไรเงี้ยอย่างเมาส์4เมาส์5เนี่ยเป็นอะไรนะครับ นี่ เซตได้เลยนะว่าเป็นปรับ DPI หรือว่าจะเป็นเปิดไฟล์กดปริ้นเป็นแบบว่าโหมดต่างๆได้เลยนะครับ double click ก็ได้แล้วแต่เราจะ setting นะครับแล้วแต่บุคคลเนาะอันนี้ ส่วนนะครับผม performance นะฮะอันนี้ก็จะเป็นค่า DPI ต่างๆ อย่างที่แอดบอกว่านี่ต่ำสุดนะครับปรับไปที่200เลยนะปรับที่ซอฟต์แวร์นะแล้วก็10,000เนี่ยสูงสุดอยู่ที่ 10,000 ใช่10,000ถูกแล้วนะครับสูงสุดอยู่ที่ 10,000นะครับก็สามารถเซตไฟได้ว่าจะให้ เวลาเราปรับสูงสุดเนี่ยใช้เป็นไฟสีอะไรนะอย่างอ่ะ น้องเป็นสีฟ้านี่แล้วกันเนาะเสร็จแล้วกด apply ปุ๊บ ปรับที่ 10,000 นะครับ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อันทีนี้จะเป็นสีฟ้าแล้วนะครับ ทีนี้เราก็สามารถ เปลี่ยนนี่ได้เปลี่ยนไฟได้นะครับนี่ Hertz นะครับ Polling Rate ปรับไปที่ 125 250 500 แล้วก็ 1,000 Hz นะครับส่วนใหญ่ใช้ 1,000 Hz ไปเลยนะครับแล้วก็ apply ไปปุ๊บ ปรับ DPI มาสัก 200 ก่อนเมาส์เร็วไปนะอันนี้ก็เป็นเมาส์ movement speed เมาส์ move speed นะก็สามารถปรับได้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็เมาส์ scroll speed ต่างๆ ก็คือเวลาเลื่อน scroll เมาส์อย่างนี้นะครับนี่ double click speed ก็ปรับได้นะคือบอกเลยว่าครบเลย นะฮะ ต่อไปนะครับผมไปดูที่ light นะครับหรือไฟนั่นเองโหมดไฟเนี่ยอย่างที่แอดบอกว่าปรับโหมด yellow เอาไว้นะไฟก็จะกระพริบอย่างนี้เลยนะครับผมก็ลองปรับโหมดอื่นดู อันนี้คือปิดนะครับ อันนี้คือปิดนะครับปุ๊บกด apply ปุ๊บทีนี้เนี่ย ไฟตรงนี้จะติดอยู่นะครับอันนี้เป็นไฟของ DPI นะครับผมส่วนไฟตรงนี้มันจะปิดนะครับนี่ เห็นไหม ตรงนี้มันจะดับนะครับไฟตรงนี้มันจะดับเมื่อเราปรับงี้เพราะว่าอันนี้เป็นไฟของ DPI นะครับตรงโลโก้ทีนี้เราก็สามารถปรับโหมดต่างๆได้อย่าง Standard เนี่ยแล้วกด Apply ทุกครั้งนะครับ นี่ Standard ก็จะเป็นไฟอย่างนี้เลยนะครับ ดูโหมด Breathing กันบ้าง Breathing ก็จะเป็นแบบว่าไฟเหมือนหายใจ อันนี้ก็คือเลือก fix ได้นะครับว่าเป็นแบบว่าจะให้เป็นไฟวิ่งหรือว่าเป็น fix สีแล้วก็ได้นะครับ fix สีก็คือจะเป็นสีเดียวไปเลยนะครับเหมือน standard เมื่อกี้ก็ สามารถตั้งได้นะให้เป็นแบบว่าไฟวิ่งอย่างรุ้งอย่างนี้นี่กระพริบอย่างนี้เลยก็ได้นะ นี่ อย่างทั้งหมดนี้ Key Reaction ก็คือการกดแล้วมีไฟนะครับ แต่ว่าไฟ wave เนี่ยสวยนะอันว่าไฟ wave ก็สวยอยู่นี่เป็นไฟ wave เป็นเฉดอย่างนี้นี่ นะครับ ต่อไปเป็น trailing นะครับผม trailing ใช่ไหมอ่ะพี่ขออภัยด้วยนะครับนี่เป็นไฟวิ่งอย่างนี้นะฮะ โอ้สวย นะครับแล้วก็เป็น แดง black เหรอแดง black ปุ๊บ หมุนไฟวิ่งนะครับนี่ อ๋อเป็นไฟวิ่งนะแล้วก็มีสไลด์ เสร็จแล้วกด Apply ทุกครั้งนะครับเพื่อมันจะได้บันทึกการเปลี่ยนแปลงเนาะ นี่เฮ้ยสไลด์สวย เป็นไฟแบบว่าติดแบบนี้ทั้งเมาส์เลยนะครับก็คือเป็นไฟแบบว่านี่วิ่งอย่างนี้ นะครับต่อไปก็โยโย่ที่บอกไปว่าเป็นแบบว่า ไฟวิ่งอย่างนี้นะครับนี่ Marble แล้ว Marble เฮ้ยอันนี้ก็สวย อ๋อเป็นโหมดแบบว่าไฟวิ่งเป็นวูบเหมือนงูนะครับนี่ เฮ้ย เฟี้ยวอ่ะโหมดไฟเขาดีนะครับ Flying Star อันนี้เป็นโหมดนี้ไฟก็สวยนะครับผมก็สามารถปรับ ความช้าความอะไรนะความไวอ่ะนี่อันนี้มันคืออะไรเอ่ย ความไวได้นะฮะนี่ อ๋อปรับได้ว่าสูงหรือต่ำนะครับปรับได้ว่าสูงหรือต่ำนี่ก็สามารถตั้งค่าได้นะครับตัวนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมชอบแบบไหนก็ตั้งค่ากันได้เลยนะครับ 5 4 3 และสุดท้ายนะครับผมขอฝากไว้ด้วยนะครับ EGA Type M7 นี่นะครับผมกล่องจะเป็นอย่างนี้เลยนี่เป็นตัวสีขาวเนาะถ้าเป็นสีดำกล่องก็จะเป็นเมาส์ตัวสีดำนะครับด้านหลัง ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม EGA Type M7 นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพจเราด้วยนะครับ Facebook นะครับผม KG IT Gaming Gear นะครับแล้วก็ YouTube Channel ก็คือ KG and the Gang Channel นะครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์คลิปด้วยนะครับผมแล้วก็ ร้านของเรานะครับผมอยู่ที่ซอยพหลโยธิน 72 นะครับหรือถ้ามาไม่ถูกเนี่ยสามารถสอบถามแอดมินได้เลยนะครับว่าอยู่ตรงไหนอะไรอย่างนี้นะครับเลยเซียมาไม่เท่าไหร่เลยเซียมานิดนึงเข้าซอยแรกเลยนะครับตรงมา300 เมตรก็จะเจอร้านเลยนะครับนี่ กล่องหน้าตาเป็นอย่างนี้เลยนะครับก็สั่งซื้อได้แล้วนะครับผมที่ KG ของเรานั่นเองสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีและขอบคุณครับ